ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto tech Engineering ของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ BYD Shark หก รุ่นนี้ถือเป็นก้าวแรกของ BYD ในการเข้าสู่ตลาดกระบะระดับโลก และพวกเขาก็ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะ BYD จัดเต็มทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์โฉบเฉี่ยวและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดาเลยครับ BYD Shark หก เป็นรถกระบะปลั๊กอินไฮบริดที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ดี เอ็ม โอ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่และการใช้งานที่สมบุกสมบัน ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมแล้วให้พละกำลังกว่า สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับกระบะในระดับเดียวกัน ทำให้ขับขี่ได้ทั้งในเมืองถนนหลวง หรือเส้นทางออฟโรดแบบเต็มรูปแบบ ในด้านพลังงาน BYD Shark หก สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียวๆ ได้ไกลถึงกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และเมื่อรวมกับน้ำมันเชื้อเพลิงจะสามารถวิ่งได้รวมระยะทางมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตร นี่คือจุดเด่นที่ตอบโจทย์คนไทยอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางไกลหรือใช้งานในพื้นที่ที่สถานีชาร์จยังไม่ครอบคลุม อีกทั้งยังสามารถชาร์จไฟแบบเร็วจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ดีไซน์ภายนอกของ Shark หก ก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดและเส้นสายตัวรถที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัย ตัวถังถูกออกแบบมาให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและงานสมบุกสมบัน ภายในห้องโดยสารมีหน้าจอกลางขนาดใหญ่ แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลและวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถ เอส ยู วี มากกว่ากระบะทั่วไป ระบบต่างๆ ภายในรถก็ถือว่าล้ำหน้า มีระบบสั่งงานด้วยเสียงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทาง และระบบเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการใช้งานจริง กระบะท้ายสามารถรับน้ำหนักได้ดี พร้อมฟีเจอร์จ่ายไฟภายนอกที่สามารถใช้เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมือช่างหรือแม้กระทั่งใช้จ่ายไฟให้แคมป์ที่คุณตั้งในป่าได้ เหมาะมากสำหรับเกษตรกรช่างหรือคนที่รักการเดินทางแบบลุยๆ BYD Shark หก คือการเปิดตัวที่ไม่ธรรมดาของ BYD ในตลาดกระบะมันคือการผสานพลังของเทคโนโลยีไฮบริดเข้ากับดีไซน์ล้ำยุคและการใช้งานที่ครบเครื่อง ไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะทำงาน หรือรถที่ประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Shark หก คือคำตอบของยุคใหม่ครับ